สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้วิธีการใช้งานเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับขั้นที่1นะครับตัวเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่นี้นะครับจะต้องอยู่ในสถานะการปิดนะครับก็คือปิดเป็นที่เรียบร้อย โดยเครื่องฟื้นฟูนี้นะครับเป็นโมเดล 12 โวลต์ 30 แอมป์ดังนั้นมันจะจ่ายพลังงานไฟฟ้าสูงสุดที่ 30 แอมป์นะครับขั้นที่1นะครับเราก็ทำการคีบขั้วแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้ผมคีบขั้วลบเรียบร้อย และนำสีแดงนะครับไปคีบขั้วบวกนะครับ พอเราคีบเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟฟ้านะครับวิ่งจากตัวแบตเตอรี่นะครับที่วิ่งเข้าไปนะฮะ ไปสู่ตัวตู้ชาร์จนะครับโดยตัวตู้ชาร์จนะครับจะมี สมองกลเล็กๆอยู่นะฮะทำการตรวจสอบตัวแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เริ่มทำงานนะฮะซึ่งวิธีการทำงานนะครับเราจะต้องทำการ ปรับนะฮะ ฟังก์ชัน 3 ตัว ตัวที่ 1 ก็คือจะเป็นการปรับแอมป์ว่าจะเอากระแสการชาร์จเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็คือการตั้งค่าปรับแอมป์ นะครับส่วนตัวนี้อันตรงกลางนี้นะครับเป็นโหมดการใช้งานว่าเราจะเล่นการใช้งานแบบไหน ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำแบบ ทำการ smart charge มันก็จะเป็นระบบการ smart charge นะฮะหรือเราจะทำการเหมือนกับว่า standby float ไว้ หรือจะเป็นการกระตุ้น อันนี้ก็คือเป็นโหมดการทำงาน ซึ่งจริงๆแล้ว ข้อมูลที่เราจะอ่านได้นะครับในโหมดการทำงานเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูจากตัวคู่มือการใช้ได้ ในนี้จะมีเขียนไว้นะฮะว่าโหมดแต่ละโหมดเนี่ยมันใช้งานอย่างไรนะฮะและทำงานอย่างไร มันจะมีกราฟการใช้งานมันอยู่นะครับก็คือในนี้เป็น pattern ของการใช้งานรูปแบบหนึ่งนะครับนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น pattern ของการทำงานของตู้ชาร์จอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในโหมดการทำงานในนี้นะครับโอเคและส่วนตัว selector ตัวที่ 3 นี้นะครับก็คือเป็นค่าชั่วโมงว่าเราจะทำการกระตุ้นชาร์จไฟไว้กี่ชั่วโมงหรือว่าอะไรนะครับอันนี้เราต้องปรับทั้ง 3 ตัวนี้นะครับเครื่องก็จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบพอเราปรับเรียบร้อยเรากด on นะครับซึ่ง โดยแบตเตอรี่นะครับถ้าหากว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ ชาร์จไฟมาเต็มแล้วนะครับแล้วเก็บเอาไว้เฉยๆไม่ได้เอามาใช้งานเป็นเวลาหลายเดือนนะฮะสิ่งที่เราควรจะใช้ก็คือเป็นโหมดนี้โหมดที่ 3 โหมดที่1นะฮะตัวนี้มันจะเรียกว่าชาร์จอัจฉริยะนะครับก็คือเป็นการชาร์จไฟฟ้าเข้าไปให้แบตเตอรี่อย่างเดียวเท่านั้น นะครับเพื่อที่ให้แบตเตอรี่เต็มพอเต็มปุ๊บมันจะเข้าสู่โหมดการชาร์จลอย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟังก์ชันที่ 2 ฟังก์ชันที่2เนี่ยหมายถึงว่าเราต้องชาร์จลอยให้เต็มไปแล้วนะครับแล้วแบตเตอรี่พร้อมเราอยากจะให้แบตเตอรี่พร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับเราให้มันคงสภาพไว้ มันจะรักษาระดับแรงดันแบตเตอรี่ไม่ให้มันตกมันเหมือนกับชาร์จไฟต่ำๆตลอดเวลาไว้เพื่อให้แบตเตอรี่ 100% แต่ว่า แบตเตอรี่ที่ถูกเก็บเอาไว้เฉยๆแล้วไม่ได้นำมาใช้งานแต่แบตเตอรี่มันเต็มร้อยมาก่อนหน้านั้นแล้วมันเหมือนกับว่า เนื่องจากว่ามันเก็บมาเป็นเวลาหลายเดือนไฟมันหายไปสิ่งที่เราสมควรที่จะใช้ก็คือเป็นโปรแกรมโหมดที่3นะครับก็คือชาร์จกระตุ้นนะฮะเราต้องใช้โปรแกรมโหมดนี้นะครับส่วนโปรแกรมโหมดนี้เนี่ยทำงานยังไงก็คืออย่างแรกนะครับเราต้องเลือกกระแสการชาร์จให้มันถูกต้องก่อนนะฮะผมเอาตัวอย่างนะครับว่าตัวลูกแบตเตอรี่ลูกนี้มันก็คือเป็นแบตเตอรี่รุ่น ESB 100 ดังนั้นการชาร์จกระแสที่เราจะให้กับแบตเตอรี่เนี่ยเราคิดไปง่ายๆคือ 10% ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นลูกนี้100 แอมป์นะครับเราก็ตั้งไว้ที่10ผมตั้งไว้ที่10ละ นะครับและก็ตัวรูปแบบการชาร์จเราก็เข้าสู่โหมดการชาร์จกระตุ้น นะครับชาร์จกระตุ้นเพื่อจะได้ฟื้นฟูแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ
ต่อมานะครับ stage ที่2นะครับก็คือการ boost charge นะครับ boost charge นะครับก็คือเครื่องชาร์จนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับจากการจำกัดกระแสนะครับให้เป็นการคงแรงดันแบบคงที่นะครับที่ 14.4 โวลต์ตลอดเวลานะครับ โดย timer นะครับที่ผู้ใช้ได้ตั้งเอาไว้ก่อนหน้าทำการชาร์จนะครับจะเริ่มจับตั้งแต่ stage 2ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับไม่ได้เริ่มจับนะครับตั้งแต่เริ่มต้นการชาร์จนะครับเพราะว่าถ้าแบตเตอรี่นะครับมีโวลต์ชาร์จถึง 14.4 โวลต์แล้วนะครับค่านี้ครับเป็นค่าที่แบตเตอรี่เริ่ม มีความร้อนนะครับเริ่มเดือดนะครับมีฟองแก๊สเกิดขึ้นภายในแบตเตอรี่นะครับภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่าจุด gassing point นะครับและการชาร์จนะครับทำให้เกิดความร้อนสะสมภายในแบตอย่างรวดเร็วนะครับจุดนี้ครับดังนั้นจึงต้องเปลี่ยนจาก stage ที่1นะครับเป็น stage ที่2นะครับเพื่อคุมแรงดันให้